จุ๋ยวรัทยาเซลฟี่หน้ากระจก ดีเจพุฒดีใจกลับมาเห็นภรรยาท้องโตขึ้น ไม่ต้องบอกว่ากำลังเห่อลูกคนแรกมากแค่ไหนสำหรับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง จุ๋ยวรัทยากับสามีดีเจพุฒพุฒิชัยเพราะก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะซ้อมเลี้ยงน้องพีน้องที ลูกแฝดของบีมกวี และทางด้านจุ๋ยก็คอยอัปเดตภาพให้ดูกันเรื่อยๆ ตั้งแต่ตั้งท้องแรกๆ โดยล่าสุดจุ๋ยวรัทยาได้โพสต์ภาพเซลฟี่หน้ากระจกกับสามี และโชว์ท้องที่ตอนนี้เริ่มโตแล้วกับแคปชั่นและความแปลกใจของสามีที่ไปถ่ายละครสามวัน กลับมาเห็นภรรยาท้องใหญ่ขึ้น อุ้ยอ้ายละหนึ่ง คุณพ่อหายไปถ่ายละครที่ภูเก็ตสามวันค่ะ กลับมาท้องใหญ่ขึ้นเลย แม่ว่ามื้อเย็นแม่ด้วยแหละ แอดพุท underscore ดีเจ และใต้โพสต์ก็มีคนเข้ามาชมภาพน่ารักมากๆ และชมว่าจุ๋ยวรัทยาดูสวย หรือว่าจะได้ลูกสาวหรือเปล่านะ ขอขอบคุณภาพ ไอ จี แอดวรัทยาภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ